สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาเปิดกล่องสุ่มอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งกล่องสุ่มนี้มีมูลค่าอยู่ด้วยกัน สองพัน บาท <laughs> เป็นกล่องสุ่มของคุณแม่แอนนาค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะมีแต่คุณแม่แอนนาทำกล่องสุ่มนะคะ ซึ่งกล่องสุ่มอันนี้เป็นกล่องสุ่ม กล่องของขวัญ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อีกบาทนึงก็ สองพัน เนาะ เออ เป็นกล่องสุ่มรุ้นน้ำหอมสกินแคร์ iPhone iPad เครื่องใช้ไฟฟ้าอาหารเสริม แท็บเล็ต นะคะ เราจะมารุ้นกันว่าเราจะได้อะไร <laughs> รุ้นกันค่ะ โอเค แป๊บนึงนะคะ อ๋อ เรายืนขึ้นมันไม่เห็นนี่ โอเค คอหายไม่เอา นั่งลงก็ได้ <laughs> โอเคค่ะ อู้ เราจะได้อะไรนะ โอ๊ยตาย อู้ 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 อ่า แกะยากนิดนึง <laughs> สงสัยได้รางวัลใหญ่ <laughs> แล้วกล่องสุ่มเนาะ สู่หมดเลย เราจะได้อะไรกันค่ะ รุ้นกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีมาเรื่อยๆค่ะ กล่องสุ่ม อือหือ เออ โอ้ อา เรายังไม่เห็นอะไรนะคะ อันแรกก็จะเป็น อันเหมือนเดิมค่ะ คอลลาเจน คอลลาเจนนะคะ หนึ่งกล่อง แล้วก็อันนี้อะไรเนาะ อันนี้ เอ่อ อันนี้อะไรเหรอ <laughs> สู่ เดี๋ยวไปค้นหาในเน็ต <laughs> สู่ ปึ๊กให้ปึ๊กขาดแมงกูเนี่ยละ อืม อันนี้น่าจะเป็น อะไรล่ะ น้ำตบเห็ดเหรอ มันมีคำว่า มัสลูม เมกา มัสลูม นี่ค่ะ น้ำตบ น้ำตบเห็ดหรือเปล่า น่าจะใช่แหละ อืม <laughs> เดี๋ยวหัวเจ้าของเลยสู่ ไม่รู้ เดี๋ยวค่อยไปหาในเน็ต <laughs> สู่มีอย่างหูจะยังเขาเผาวะนี่ เออ เดี๋ยวค่อยหา อันนี้น่าจะเกินคุ้มแล้วนะมั้ง อืม สามอย่างนะคะ และอย่างที่สี่ เป็นอะไรเนาะ น้ำหอมเหรอ โอ้ หืม เควิน ไคลร้อยมิลลิแอมคืออะไรวะ For men Aqua ไหม มันคืออย่างไร <laughs> สู่ปึกอีกแล้วปึกอีกแล้ว ปึก น้ำหอมเหรอ เออน้ำหอมสำหรับผู้ชายเหรอ สู่ <laughs> หอมนะ กลิ่นออกอาหรับนิดนึง <laughs> น้ำหอมผู้ชายแน่นอน นี่ราคาน่าจะเกินคุ้มแล้วค่ะ อืม สี่อย่างนะคะ นี่ค่ะ สี่อย่าง กล่องของขวัญมูลค่า สองพัน บาทนะคะ ได้สี่อย่าง มีน้ำหอม มีอะไรเฮสนี่แหละ แล้วก็ อันนี้แหละ <laughs> แล้วก็คอลลาเจนค่ะ นะคะ เป็นการรีวิวที่ ปึก <laughs> เจ้าของปึก โอเคค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะกับกล่องสุ่มเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวมีกล่องสุ่มราคาน้อยก็มีนะคะ อือหือ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ